หลับเฉย ให้ตาล้างให้ตาให้พี่ปามาช่วยนะ หนึ่งสองสาม โอ้โหมาโอ้มา วันนี้เป็นวันที่4แล้วนะคะ นอนโรงพยาบาลมา3คืนแล้วนะ คืนแรกก็คือเป็นคืนที่อีฟบินกลับมาจากกระบี่นะคะ แล้วก็ไดเรกมาที่นี่เลย เพราะว่าอาย่า ไข้ขึ้น แล้วทีเนี้ยคุณหมอขอตรวจ RSV ซ้ำอีกรอบนึง ก็เลยคิดว่าแอดมิดเลยดีกว่า เพราะว่าตอนแรกรอบแรกตอนที่ทำคลิปก่อนเนี้ยอาย่าตรวจไปแล้วรอบนึงแล้วก็ไม่พบว่าเป็นนะคะ รอบนี้ผลตรวจออกมาก็คือทั้งผลตรวจเลือดแล้วก็ตรวจน้ำมูกก็คือไม่เจอ RSV นะคะ ไม่เจอสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B ไม่เจอเชื้ออะไรเลย แต่ว่าอาย่ามีไข้สูงขึ้นมา ถึง40กว่าๆเลยอะ40จุดเท่าไหร่นะ40จุดกว่าๆเลยอะ แล้วก็ไข้ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือยังไม่ได้กลับบ้านเพราะว่า น้องยังไข้สูงอยู่ คือคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าไข้มันอยู่ที่ประมาณ37 38อะไรเงี้ย สามารถแบบว่ากลับไปรักษาอาการต่อที่บ้านได้อะไรอย่างงี้ ไปดูแลตามอาการต่อที่บ้านได้ แต่ทีเนี้ยอาย่าคือไข้เนี่ยแบบ38ไม่คือไม่ต่ำกว่า38ตลอดเลย38 39อะไรเงี้ย พอเช็ดตัวพอไข้ลงอีกประมาณชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือก็ยังเป็นไข้อยู่ แล้ววันนี้ก็เอา น้ำมูกไปตรวจอีกรอบนึงนะคะว่า จะเจออะไรไหม ทีนี้ก็คือเขาจะตรวจเป็นไวรัส21สายพันธุ์เลยว่าน้องเป็นหรือเปล่านะ แล้วก็ตอนนี้ นางก็นอนอยู่ น่าสงสารมากเลยอะ ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง คืออยากให้รู้ผลว่าน้องเขาเป็นอะไร แล้วก็จะได้รักษากันตามอาการนะคะ แล้วก็อยากให้กลับบ้านแล้ว อยากให้ไปวิ่งเล่นแล้ว ตอนนี้ปิดเทอมแล้ว จริงๆควรจะได้วิ่งเล่นละ แต่ว่าต้องมานอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล คือสงสารอะ เขางอแงมาก เพราะว่าคือเข้าใจแหละก็คงหงุดหงิด แล้วก็ไม่สบายตัวอะไรเงี้ย บอกไม่ได้ว่าแบบตัวเองต้องการอะไร หรือว่ามันรู้สึกอะไรยังไง เวลาแบบกลางคืนอย่างเงี้ย ก็จะมีพยาบาลเข้ามาวัดไข้ทุกๆชั่วโมงใช่ไหม อย่างเมื่อคืนอ่ะ ก็คือไข้ขึ้นสูง 40 ประมาณ40 กว่า เกือบๆ41เลยอะ แล้วตัวแดงมาก คือแบบตัวแดงหน้าแดง คือทั้งตัวแดงไปหมดอะไรเงี้ย พยาบาลก็มาเช็ดตัวให้ แล้วก็มันครบรอบพ่นยาพอดีอะไรเงี้ย เหมือนกับเขาทุกข์จากการที่เขานอนอยู่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยหงุดหงิดที่แบบต้องตื่นขึ้นมาทำอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ร้อง เขาก็กรี๊ดอาละวาดกว่าจะนอนอีกทีนึงก็แบบตีสองตีสาม คือกว่าจะเอาให้เขาสงบได้ คือเข้าใจอะ เวลาผู้ใหญ่เป็นอะ ยังแบบบางทียังหงุดหงิดเลยอะ แบบเวลามีไข้หรือว่าเวลามันแบบไม่สบายตัวอะไรเงี้ย แต่นี่เขาแบบมีทั้งไอทั้งน้ำมูก แล้วก็แบบไข้สูงมาก กินอะไรก็ไม่ได้ แล้วคือตั้งแต่มายังไม่ถ่ายเลยนะ เพิ่งจะมาถ่ายเมื่อเช้าเนี่ย เพราะว่าเมื่อวานให้กินโยเกิร์ตกับนมเปรี้ยว ก็คือไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมกับการที่กินโยเกิร์ตแล้วเขาถ่าย แต่คือตั้งแต่วันมาก็3วันแล้วอะ3วัน4วันแล้ว คือเขาไม่ถ่ายเลย เพิ่งจะมาถ่าย นี่ก็น่าจะสบายตัวขึ้นมาหน่อย ก็มีพี่ๆพยาบาล มาช่วยเคาะปอดให้นะคะ แล้วก็ มาตรวจมาเช็ดตัวอะไรตามรอบปกติเดี๋ยวรอผลอีก3ชั่วโมงว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ผลตรวจออกแล้วนะคะ ปรากฏว่าอาญา เป็น RSV นะคะ รอบแรกที่ตรวจเชื้อไม่เจอนะคะ มาตรวจเจอรอบนี้ นะคะ คุณหมอก็แจ้งว่าอาญาเป็น RSV อาการตอนนี้ก็คือน้องค่อนข้าง เบื่ออาหารนะคะ แล้วก็หายใจมีเสียงคลืดคลาดนิดหน่อย ยังมีเสมหะ มีน้ำมูกเยอะนะคะ ไข้ก็ค่อยๆลงตามอาการนะคะ ก็ยังคงให้ยาอยู่ เพราะว่าเชื้อไวรัสตัวนี้ไม่มียาฆ่าเชื้อนะคะ ต้องรักษาตามอาการนะ แล้วก็ตอนนี้ก็พยายามให้อาญากินน้ำเยอะๆ แล้วก็กินข้าวให้ได้นะคะ ตามใจให้ดูทีวี1วัน ให้ดูจอ1วันนะคะ ให้ดูการ์ตูน1วัน เพราะว่าเขาจะแบบค่อนข้างเครียดเนาะ ไปไหนก็ไปไม่ได้ แล้วก็อยู่โรงพยาบาลวันนี้เป็นวันที่4แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คือหาเชื้อไม่เจอ แล้ววันนี้พอเจอแล้วก็ เหมือนกับอาการของเขาก็ยังคงสวิงอยู่นะ แบบไข้ก็ยังขึ้นสูงอยู่ พอได้ยาได้เช็ดตัวอะไรเงี้ยค่ะ พอไข้ลงก็เขาก็จะดีขึ้น แต่ว่าก็ยังมีอาการแบบหงุดหงิดอะ มันก็คงเหมือนผู้ใหญ่เวลาป่วยเนาะ ก็แบบจะหงุดหงิดอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะละ นะคะ กินข้าวได้นิดหน่อย แต่ว่าก็ยอมกินยานะ จ๊ะเอ อะไรเอ่ย มีแรงยังคะ ขอบคุณค่ะ โห อะไรเนี่ย ใช่ว้าวเจ้าอะไร เจ้าหญิงอะไรนะแม่ดูหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเจ้าหญิงออโรราใช่ไหมคะอ๋อคนป่วยป่วยยิ้มให้แม่ดูหน่อยค่ะ อ๋อยิ้มออกเลย
มันยืนไม่ได้
ยืนไม่ได้ต้องเอามันพิงเอาไว้ นี่อันนี้มีโต๊ะ มีโต๊ะอะ มีโต๊ะเอาเก้าอี้หายไปไหนตัวนึง อ๋อนี่ไงให้หมีภูนั่งนี่ได้ไหม ได้ไหมคะ เอ้ย ให้หมีภูนั่งกระต่ายนั่งได้ไหมเอ้ย กระต่ายกับหมีภูกินข้าวด้วยกันเหรอ เหรอ เหรออะมีจานด้วยเอามีจานด้วย มีช้อนอ่ะช้อนกับส้อมค่ะ มีตะเกียบด้วยตะเกียบตะเกียบเนี่ยใช้ตะเกียบเป็นป่ะ ตะเกียบตะเกียบตะเกียบ
ให้มี
อ่ะช้อนให้หมีภู
เอาฉัน ให้ ตา
อ่ะช้อนให้กระต่ายเหรอ แล้วเจ้าหมูน่ะ เจ้าหมูนี่น่ะ เจ้าหมู
เจ้าหมูเป็นคนขายของ
อ๋อให้เจ้าหมูเป็นคนขายของเจ้าหมูก็ต้องอยู่ข้างหลังตรงนี้ใช่ไหม มีตะกร้าด้วย มีตะกร้าด้วย นี่เดี๋ยวต้องให้ลุงเอฟเอาเครื่องครัวที่บ้านมาแล้วมั้งเนี่ย เอาเปล่า
เอาไม่ให้
เขามีตะเกียบด้วยนะคะ เนี่ยเอาไว้กึ๊บกึ๊บ
มีเอาซ้อนให้ค่ะ
วายล่วงเลย ล่วงเลย
จะตายอด
ตายอดกินเลยเหรอ
ต้องทำ
ต้องทำใหม่เลยใช่ไหมคะ ทำใหม่ก็ได้หรอกไม่เป็นไรค่ะ เอาใส่ใหม่นะคะ
เอาซ้อนให้
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่น รำสวยๆเลยยิ้มด้วยยิ้มสวยๆเป็นนางรำต้องยิ้มสวยๆเออ
ที่ขับรถนี้อ่ะ
ขับอันนี้แหละลูกย้ายบ่อยมันก็ต้องเปลี่ยน อยากกลับบ้านแม่ก็อยากให้น้องกลับลูก
ไม่ได้กลับมา
ใช่อะสิก็เป็นไข้อะ RSV หืม อยากหายหรือยังคะ อยากหายแล้วก็ต้องกินข้าวเยอะๆพักผ่อนเยอะๆนะ ต้องกินยาด้วยนะคะ ครับ กินเลยค่ะ ใส่ปากเลย อ๋อ มีแรงแล้วใช่ไหม กินข้าวเองได้แล้วใช่ไหม ใครจะได้กลับบ้านคะ ใช่ไหม
อย่าแกล้งแม่
เอ้าทำไมแกล้งล่ะ วันนี้ได้กลับบ้านแล้วค่ะ พร้อมกับของประมาณ400,000กว่าถุง <laughs> อยู่4 คืนคือของเยอะมาก นี่นะคะ ของเล่นนะ ของใช้ แพมเพิร์สต่างๆ แล้วก็ เอาคอมมาทำงานด้วย มีหนังสือด้วยเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวรอรีวิวนะ แม่ที่มีอยู่จริงนะคะ เป็นหนังสือของ คุณหมอ คุณตาหมอประเสริฐนะคะ อีฟตามเพจเขาอยู่ซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวว่ามันดียังไงนะคะ การที่มีอยู่จริงของแม่นะคะ ในช่วง3 ขวบปีแรกของลูกดียังไง เดี๋ยวจะมารีวิวกันนะคะ แล้วก็มีผลไม้ นี่ที่คุณยายเตรียมมาให้นะคะ อันนี้คิดว่าจะไม่เอากลับนะ เพราะว่าเยอะมากขนม ในตู้ เสื้อผ้านี้ออกไปหมดละ ไม่มีใครหยุดงานเลยนะคะ แล้วก็อีฟเองก็ไม่มีรถ แล้วก็ขับรถไม่เป็น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องหอบลูกขึ้นแท็กซี่พร้อมกับของ 400,000 ล้านอย่างที่เห็น นะคะ ตลกมากอะ่ะ คือพอรู้ว่าตัวเองจะได้กลับบ้านเว้ย ก็นั่งรออยู่ตรงเตียงแล้วแบบว่า ไม่ไปไหนเลย จนบอกว่านั่งก็ได้ลูกเดี๋ยวนั่งพิงเอา <laughs> พอนั่งพิงเท่านั้นแหละหลับ คือนางกลัวไม่ได้กลับบ้านน่ะ เอาชุดเอลซ่าดูดิ เอาชุดเอลซ่ามากางรอจะใส่กลับ แต่คือมันยังไม่ได้กลับเลย มันต้องเคลียร์เงิน มันต้องแบบเคลียร์เอกสาร ไหนจะทำนัด ไหนจะอะไรหลายๆอย่าง ดูดิ เอ็นดูอะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งคุณหมอเพิ่งให้ยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วน้ำเกลือก็ยังไม่หมด ก็คือต้องรอจนน้ำเกลือจนกว่าน้ำเกลือจะหมดก่อน ถึงจะกลับได้
ขนมไม่มี ขนมไม่มีโปรตีน ขนมไม่มีโปรตีนหรอก
แค่ขนมมีแต่แป้งค่ะ มีแต่คาร์โบไฮเดรตอะ กับน้ำตาล ถ้ากินเยอะเกินไปเราจะอ้วนแล้วก็เป็นโรคอะ เต้นเลย ไปไหน อันนี้คือยาทั้งหมดของอาย่าที่ได้มานะคะ มีนี่ไว้อันนี้เป็นยาหยดจมูกนะคะ ใช้ไม่เกิน5วันหลังจากล้างจมูกนะเช้ากลางวันเย็น แต่ว่าล้างจมูกล้างแค่กลางวันนะคะใช้น้ำเกลือนี้ล้างจมูกนะคะ ให้น้ำมูกเขาออกมา อันนี้จะเป็นยาลดน้ำมูกแก้คัดแน่นจมูกที่ได้มากินตามการ ถ้าเริ่มไม่มีน้ำมูกอะไรเงี้ยเขาแบบไม่ได้หายใจแน่นๆอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกิน อันนี้แค่ละลายเสมหะ ของอาย่านะคะ แล้วก็อันนี้อะไรอะ ยาอะไรวะ เดี๋ยวนะดูก่อน ยาแก้อะไรอะ ยาแก้อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวต้องดูฉลากอีกทีนึง อันนี้ยาลดลมนะคะเช้าเย็น อันนี้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียเช้ากลางวันเย็นเพิ่งผสมเดี๋ยวต้องแช่ตู้เย็น อันนี้สำหรับกินตอนไข้สูงนะถ้าไข้เกิน38ขึ้นไปให้กินตัวนี้ ส่วนตัวนี้ยาลดไข้ปกติ ถ้าเขามีไข้แบบ37 37เกิน 3.5ก็ให้กินตัวนี้ อันนี้เป็นซีรีที่ได้มาจริงๆมีของเดิมด้วยที่คงเหลือที่เหลือไว้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นยาเหมือนแบบปรับภูมิอ่ะ คุณหมอว่าให้กินให้หมดดีกว่าผสมกับน้ำแดงอะไรเงี้ยให้เขากินวันละซองนะคะกินให้หมดเลย แล้วก็ไม่มีแล้วมีแค่นี้ ส่วนเด็กคนนี้กลับมาก็ดื้อเหมือนเดิมค่ะ ไม่ยอมไปนอน ไม่ยอมพักผ่อน จะมานั่งคนเดียวเงียบๆในครัว ครั้งนี้นะคะที่อาย่าเข้าโรงพยาบาลนะคะก็ ทั้งหมด4คืนนะ4คืน3คืนแรกเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแต่ว่าเขามีไข้สูงแล้วก็มีไอมีน้ำมูกนะคะแต่ว่าไข้เนี่ยจะนำก่อนเลยแล้วก็เริ่มมีอาการไอแต่ว่าเสมหะนี่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าตรวจยังไงก็ไม่เจอว่าแบบเป็นอะไร RSV ก็เป็น negative ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B ก็ negative ก็คือแบบไม่เจออะไรเลยแต่ว่าเขามีอาการ แล้วก็ ซึมเพราะว่าไข้มันสูงไงเขาก็ซึมอะไรเงี้ยค่ะกินได้น้อยลง ก็ต้องให้น้ำเกลือแล้วก็เราก็ให้ยาตามอาการไปแล้วก็มาตรวจเจอก็คือวันที่3วันที่3ไม่ใช่สิวันที่4สิเช้าวันที่4คุณหมอมาเอามูกน้องไปตรวจอีกรอบนึงเป็นแบบเป็นตรวจไวรัส21สายพันธุ์แล้วก็เจอว่าน้องเป็น RSV นะคะก็ตอนแรกก็คือรู้สึกว่าค่อนข้างแบบ awkward อะที่แบบลูกเป็นอะไรเราหาสาเหตุไม่เจออะไรเงี้ยแต่พอพบว่าเป็น RSV เราก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาหน่อยเพราะว่ารู้แล้วว่าน้องเป็นอะไรเราก็จะได้รักษาตามอาการกันต่อไป ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษานะคะก็ทั้งหมด 52,000 กว่าบาทแต่ว่าน้องมีประกันนะคะก็ประกันก็จ่ายทั้งหมดเลยแล้วก็มีส่วนเกินค่าห้องนิดหน่อยที่จ่ายที่ต้องจ่ายส่วนต่างเองนะคะแล้วก็ จริงๆอ่ะวันนี้ตอนเช้าที่หมอมาเยี่ยมไข้เนี่ยหมอบอกว่า จะอยู่ต่อก็ได้หรือว่าจะกลับบ้านก็ได้เพราะว่าน้องไม่มีไข้แล้วแต่อีฟดูจากอาการของลูกก็คือลูกอะยังไม่หายหรอกแต่ว่า ดูแล้วเขาเหมือนเขาเครียดอะเพราะว่าเขาไม่ได้วิ่งเล่นไงคือเด็กปกติเขาจะต้องวิ่งเล่นเดินไปจับนู่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือทีนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลเขามีน้ำเกลืออยู่ที่ข้อมืออะแล้วเขาก็เดินไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อย่างมากก็คือได้แค่ขับรถแล้วก็แบบว่านั่งเล่นไปมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าสงสารลูกกลัวลูกเครียดก็เลยเอามาประคองอาการที่บ้านต่อดีกว่ามารักษาที่บ้านต่อดีกว่าเนาะกินยาล้างจมูกพ่นไอหยดจมูกตามที่คุณหมอสั่งแล้วเดี๋ยวครบอาทิตย์หนึ่งคุณหมอให้ไป follow up ก็เดี๋ยวค่อยไป follow up กัน อีกทีนึงนะคะก็จริงๆแล้ว RSV เป็นโรคที่ค่อนข้างระบาดเยอะในช่วงหน้าฝนอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีมานานแล้วแต่ว่ามันจะอันตรายในเด็กเล็กแล้วก็ในคนแก่ที่ภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำนะคะเพราะว่าไวรัสตัวนี้มันลงปอดได้ง่ายเท่าที่ฟังคุณหมอมานะคะแต่ว่าอย่างอาย่าอย่างเงี้ยเขาโตแล้วเขาสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาสามารถบอกได้แล้วเขาเริ่มขากเสลดสั่งน้ำมูกอะไรอย่างงี้พอได้แล้วอะไรเงี้ยมันก็ง่ายกว่าแต่คือเด็กเล็กมันจะอันตรายมากเพราะเขาแบบเหมือนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อยากให้รักษาสุขภาพนะคะทั้ง คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเด็กๆเองนะคะล้างมือบ่อยๆอย่างน้อยมันก็คือแบบ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ป้องกันได้ในเบื้องต้นนะคะแล้วก็ถ้าช่วงไหนที่มันเป็นช่วงที่แบบว่ามีโรคเด็กระบาดอะไรเงี้ยก็พยายามหลีกเลี่ยง สถานที่ที่จะพาเด็กไปเสี่ยงเพื่อแบบติดเชื้อกลับมาอะไรอย่างงี้นะคะถ้ามีอาการแบบที่เรารู้สึกว่าลูกไม่น่าจะสบายอะไรเงี้ยก็คือไปหาหมอจะดีที่สุดถ้ารู้เร็วมันรักษาง่ายกว่าแล้วลูกก็เจ็บตัวน้อยกว่านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆเนอะสวัสดีค่ะ